ไม่กี่ชั่วโมงหลังกลับถึงประเทศไทย นายทักษิณถูกขังไว้ในสถานกักขังกรุงเทพ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตจตุจักรทางตอนเหนือของกรุงเทพ ภายในเรือนจำคลองเปรม นายอายุ สินธพันธ์ หัวหน้ากรมราชทัณฑ์ กล่าวเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ว่าแพทย์ได้ตรวจทักษิณแล้ว พบว่ามีปัญหาความดันโลหิต ปอด หัวใจ และกระดูกสันหลัง ตามระเบียบผู้ต้องขังสูงอายุที่มีอาการป่วย นายทักษิณถูกแยกขังห้องแยกโซน 7 ซึ่งเป็นศูนย์การแพทย์ของเรือนจำ เพื่อเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด ห้องขังนายทักษิณมีพัดลมไฟฟ้า แต่ไม่มีแอร์และมีห้องหมออยู่ติดกัน ตำรวจไทยกล่าวในเวลาต่อมาว่า นายทักษิณถูกส่งตัวส่งโรงพยาบาล เนื่องจากปัญหาสุขภาพในคืนแรกของการควบคุมตัว ทางเรือนจำพบว่ามีแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เพียงพอในการดูแลผู้ป่วย จึงถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประจวบ วงศ์สุขกล่าว โซเชียลมีเดียไทยเผยแพร่ข้อมูลว่าทักษิณอยู่ในห้อง VIP ชั้น 14 ของโรงพยาบาล มองเห็นสนามกอล์ฟในตัวเมืองกรุงเทพ ต่อมาโรงพยาบาลปฏิเสธข้อมูลนี้ โดยยืนยันว่ารับนักโทษเป็นประจำ ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าทักษิณมีสิทธิ์ได้รับอภัยโทษโดยสมบูรณ์ กล่าวกันว่าโอกาสนี้เป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุที่เขากลับมา พระมหากษัตริย์ไทยมีอำนาจอภัยโทษความผิดใดๆได้ ไม่ชัดเจนว่าทักษิณและครอบครัวของเขาได้ยื่นขออภัยโทษหรือไม่ แต่ตามทฤษฎีแล้วพวกเขาสามารถดำเนินการได้ตั้งแต่วันแรกที่อดีตนายกรัฐมนตรีถูกจำคุก เมื่อยื่นคำขอแล้ว คณะกรรมการกรมราชทัณฑ์จะตรวจสอบแล้วส่งให้กระทรวงยุติธรรมและนายกรัฐมนตรีก่อนจะยื่นต่อพระมหากษัตริย์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์สิทธิ สุทธิวงศ์ กล่าว ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า จังหวะเวลาของการกลับมาของทักษิณเป็นสัญญาณว่ามีข้อตกลงโดยปริยายที่ทักษิณจะได้รับหลักประกันความปลอดภัย ลดโทษจำคุกหรือการผ่อนผัน ในขณะที่พรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับทหารยังคงอยู่ สมาชิกของรัฐบาล อย่างไรก็ตาม เพื่อไทยปฏิเสธว่าทักษิณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาล